สุราษฎร์ธานีกันบ้างนะครับ ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมเริ่มดีขึ้นครับ มีแค่บางจุดเท่านั้นครับที่ยังท่วมสูงอยู่ ชาวบ้านหมู่ 5 ตำบลกระแดะอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เดินลุยน้ำออกมารับอาหารครับ รับของจากเทศบาลตำบลกระแดะนะครับ ที่นำมาช่วยเหลือครับ แม้ว่าระดับน้ำวันนี้จะลดลงมากแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีบ้านเรือนไม่ต่ำกว่า 8 หลังครับ ที่ยังถูกน้ำท่วม แล้วก็มีระดับน้ำสูงประมาณ 120 เซนติเมตรนะครับ ชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมในครั้งนี้น้ำท่วมสูงพอๆกับน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี 54 ครับ น้ำมาเร็วแล้วก็แรงด้วย เกินกว่าที่คาดการเอาไว้ครับทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าและทรัพย์สินเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับ ส่วนการช่วยเหลือครับปลัดเทศบาลตำบลกระแดะบอกว่าตอนนี้ได้ส่งเจ้าหน้าที่สำรวจความเสียหายนะครับ ก่อนจะเยียวยาตามเกณฑ์ของราชการ ซึ่งจะจ่ายตามความเสียหายจริงครับ ไม่เกินครัวเรือนละ 45,000 บาท ตามแผนการฟื้นฟูหลังน้ำลดครับ
การเยียวยาฟื้นฟูนะครับ ก็ทางเทศบาลก็จะตั้งคณะกรรมการออกมาสำรวจความเสียหายนะครับ จะจ่ายเท่ากับที่เขาเสียหายจริงๆนะครับ แต่ไม่เกินหลังละประมาณ 49,500 บาทนะครับ ที่เราจะช่วยนะครับ โดยมีคณะกรรมการมาตรวจสอบ นะครับ ช่วงนี้ก็ร่วมกับทางท่านกำนันในการเบื้องต้นไปก่อน นะครับ ในกรณีฉุกเฉิน นะครับในช่วยเหลือพวกกรณีที่ไม่สามารถที่จะ ช่วยตัวเองได้นะครับหลายๆหน่วยงานหลายๆภาคส่วนเข้ามาร่วมกันครับ
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยนางสาวซาบีดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจชาวบ้านในตำบลตะเคียนทองอำเภอกาญจนดิษฐ์แล้วก็แจกถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยกว่า500ชุดนะคะโดยนายอนุทินได้ให้กำลังใจผู้ประสบภัยพร้อมกำชับให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการรับลงทะเบียนในโครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยครัวเรือนละ 9,000 บาทเพื่อช่วยชาวบ้านให้เร็วที่สุดค่ะ
บางทีอีกหลายท่านเนี่ย ช่วง ที่ผ่านมาก็ลงมาในพื้นที่ก็เห็นถึงความเดือดร้อนเสียหายเราก็ไปประชุมกันที่กรุงเทพท่านนายกก็ได้บอกว่าเสียหายแบบนี้ไม่ต้องไปนั่งคิดแล้วว่าคุณป้านี้จะได้ 5,000 คุณป้าคนนี้คุณลุงคนนี้จะได้ 7,000 นะครับคุณน้าคนนี้จะได้ 9,000 เสียหายขนาดนี้ถือว่าเสียหายมากก็ขอให้ใช้เกณฑ์สูงสุดเราจะเยียวยานะครับเพื่อชดเชยความเสียหายของท่านครัวเรือนละ 9,000 บาทถือว่าเป็นเกณฑ์สูงสุดนะครับให้กับพี่น้องประชาชน ใน
ล่าสุดครับสถานการณ์ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับน้ำท่วมคลี่คลายไปแล้วกว่า 80% ครับเหลือแค่บางพื้นที่นะครับที่รับน้ำก่อนจะระบายลงทะเลครับอย่างที่ตำบลท่าทองใหม่ครับทำให้บ้านเรือนเสียหายนับร้อยหลังคาเรือนนะครับรวมไปถึงสวนปาล์มน้ำมันสวนยางพาราและบ่อเลี้ยงกุ้งครับ